ขอเชิญพบกับคุณ Alma และคุณ Yao นะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วย เสียงมาเสียงมา
อย่าหยุดอย่าหยุด
สวัสดีนะคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีนะครับ แล้วก็เรามีอ่าล่ามแปลภาษาของเรามาให้ด้วยนะครับ
ใช่ อ่า
Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand Welcome to Thailand นะครับ
嗨，嗨，สวัสดีค่ะ
อุ๊ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะพี่ล่ามเชิญเลยค่ะอ่ะมา
สวัสดีค่ะ
คุณล่ามชื่ออะไรครับ
บันนี่ค่ะ
คุณบันนี่นะครับจะเป็นคนที่อำนวยความสะดวกเรื่องของการแปลภาษาของเราในวันนี้นะครับ
โอเคค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยดีกว่าพี่เอม
ได้เลยค่ะ
นะครับกับคำถามแรกเลยครับว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้มาประเทศไทยเป็นครั้งแรกครับ
他们就是首先第一个问题就是来泰国感觉怎么样呢？
嗯，因为我才 <laughs> 昨天昨天才刚来，所以目前还没有去很多地方。
อ๋อคือเขาว่าเพิ่งมาถึงเมื่อวานเขาก็เลยยังไม่
对，但我觉得就是你们人都非常热情。
อ๋อเขามาถึงเมื่อวานเนาะเขาก็เลยยังไม่ทันได้ไปเที่ยวไหนเลยแต่เขาเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้าง
อ๋อ
friendly มากๆเลยค่ะ
อ๋อ อันไหนขอเสียงกรี๊ดหน่อยอ่ะไปพี่เอมลงคำถามต่อไปอ๋ออีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งอ่ะ
ท่านอีกท่านอีกท่านก่อนอ่ะโอเค
感觉怎么样呢？
คำถามเดิม
我吗？
来泰国对
你我觉得很好吃，因为到处吃，然后觉得很好吃。
อ๋อ อ๋อเขาบอกว่าเขา
然后因为呃，接下来有几天要准备去动物园，非常的期待。
อ๋อโอเคเขาบอกว่าอาหารที่เนี่ยอร่อยมากเลยที่ไหนก็อร่อยไปหมดเลยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเองต้องออกกำลังกายบ้างแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอ อ่ะงั้นงั้นงั้นขอขอแทรกนิดนึงว่าชอบเมนูไหนเป็นพิเศษอ่า
อ่า
嗯，
就是特别喜欢哪种菜？
哪一种菜吗？
对对
泰国菜吧。
对
对，呃，我喜欢吃酸酸甜甜的东西。
อ๋อเขาเขาชอบเอ่ออารมณ์เหมือนเป็นอะไรนะเปรี้ยวๆหวานๆคือต้มต้มยำอ่าใช่ประมาณ
อ๋อ
อ๋อต้มยำกุ้งอะไรอย่างงี้ไหมต้มยำกุ้ง
signature ต้มยำกุ้งอะไรอย่างงี้
有酸辣汤ต้มยำ
哦，对，东阳我知道，
อ่
อ่า
我知道。
าอ่า
东阳，OK OK，good。
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวลงมือทำให้เองเลยดิเดี๋ยวจะทำให้กิน
给你做
เป็นเชฟ
真的吗？我可以吃到吗？
<laughs>
ก็คือเหมือนเขาเออเคยกินต้มยำแล้วใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าโอเคแล้วแบบมีแบบได้รับรู้
<laughs> อ่ะ
spoil เลยมาก่อนไหมแบบเกี่ยวกับเมนูอาหารไทยที่แบบรู้สึกว่ามาครั้งนี้แล้วอยากกินเป็นพิเศษอ่า
就是之前有听说过吗？来泰国一定要吃的东西是什么？
哦，榴莲呢？
อ๋อทุเรียน
我榴莲
มัง
ดูเรียนดูเยน
芒果干
ทุเรียน
芒果干吗？
อ๋อ
อ๋อ
还有山竹，
ข้าวเหนียวมะม่วง
还有山竹，你知道吗？有一种打开来里面
我们叫อ่ามังคุด
山竹
白白的那个。
มังคุดแล้วก็มีอะไรนะเอ่อทุเรียนอ่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อ
นี่บอกฝากบอกเขาว่านอกจากข้าวเหนียวมะม่วงต้องข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะโอ้
还有还有榴莲糯米
哦
very good very good
ใช
，very good.
่
OK, OK.
yeah
榴榴莲冰
<laughs>
โอเคทุกอย่างอ่ะน่ารักจังเลย
起来特别好吃。
อ่ะนะครับอ่ะต่อมาครับ วันนี้ครับทั้งสองท่านคอสเพลย์มาเป็นตัวละครอะไรครับ แล้วก็ทำไมถึงเลือกเป็นตัวละครนี้ครับ
就是你们今天两位 cos 是什么角色呢？为什么选这个角色？
哦，我今天 cos 是 Rose。
那我出 Mista，
อ่า
耶！因为呃，我们知道今天有 Uki 要来嘛，耶，Uki，喜欢 Uki 的人，
对，OK。
เพราะเขารู้ว่าวันนี้แบบแฟนคลับจะมา
然后
อ๋อ รู้ว่าด้อมม่วงเขามา
อ๋
อ๋อเอาใจ
ใช่
อ
เอาใจกันหน่อยนะ
น่ารัก
有看到台下出的很好的 Uki cosplay，很好。
ครับ
อ๋อ นี่เขาชอบเขาชอบป้ายที่เตรียมมา
对，台下一片紫色。
อ๋อ
<laughs>
然后这次选这个角色是因为我们本来就很喜欢 Voss 跟 Mista，
对。
然后想说因为这次主题就是比较偏 VTuber 嘛，那我们就选这个角色这样。
โอเคเขาก็รู้สึกชื่นชอบตัวละครเหล่านี้อยู่แล้วด้วยเดิมที แล้วก็รู้ว่าแฟนคลับชอบเขาก็เลยเลือกตัวละครนี้มา
อืม อ่าครับ
而且我们出的第一个 VTuber 就是这个角色。
对，很有意义。我们出了第一个VTuber。
เป็น VTuber ใช่ไหมคะ
ครับ
เออใช่
อ่าโอเคอ่ะไหนๆมาประเทศไทยแล้วพี่เอม
อ่ะทีเนี้ยถ้าสมมติว่ามีเวลานะคะ ทั้งสองท่านเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยอ่า
就是想想去泰国哪里玩呢？有没有打算？
呃，就动物园吧，最想去的。
อยากไปสวนสัตว์
อ๋อ
อ๋อ
ต้องไปไหนอ่ะเขาดินเขาเปิดอยู่ปะ
ซาฟารีเหรอ
ซาฟารีไปดูปลาโลมากระโดดเห
Safari
想要去摸老虎。
รอ
对对，我们这边有 safari。
有，对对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 对。
对对对。
เอลเอลทำไง
โลมาเหรอ
มีปลาวาฬกระโดดเออปลาวาฬกระโดด
โลมาไม่ใช่ปลาวาฬ
มีปลาโลมากระโดด
ซาฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิลด์ใกล้กรุงเทพสุด
อ่า อืมโอเค
是比靠曼谷比较近。
哦，我想去比较远的一个，在北壁
อ๋อมีทาง
那边有一个。
มีมีที่กาญจนบุรี
อ๋อ
ว่าเขาอยากไปที่นั่นด้วยเหมือนกัน ก็คือซาฟารีปะใช่ไหม
เหมือนจะมีเป็นการแสดงแบบนี้แหละใช่ใช่
ใช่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 คุ้นอยู่คุ้นอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าอยู่อยู่เมืองไทยต้องทนร้อนเลยนะช่วงนี้รู้นี่เอันนี้ล่ะรู้สึกไงกับสภาพอากาศของประเทศไทยบ้าง
啊，就是泰国的天气感觉怎么样呢？
哦。
โอ้ไม่ต้องมีคำบรรยาย
ไม่อะ ก็คือสีหน้าของสองท่านคือ
โอ้
他自己，他自己变电热，他他自己，
อันอันนี้ที่
很热。
ที่ที่ประเทศเรากับของทางบ้านเขาอันไหนอันไหนร้อนกว่าอันไหนร้อนกว่าอยากรู้
热热热。
就是我们这边的泰国和你们国家哪个国家更热？
呃，
泰应该是泰国，应该是泰国，
泰国吧，我觉得，
อ๋อ
ประเทศไทยเนี่ยแหละ
嗯，
因为我们
ร้อนร้อนกว่าอยู่แล้ว
七七八月份嘛，
因为我们至少还有很多时间是凉的。
对，我们七八月份最热，跟泰国很像，但是其他的就比较还好。
现在的天气像是，对，现在的天气是我们那边最热的时候的感觉。
啊，不过泰国室内冷气很强。
เขาบอกว่าเอ่อตอนนี้ในประเทศเขาจริงๆก็เป็นหน้าร้อนเหมือนกันแต่ว่าประเทศเราเนี่ยจะค่อนข้างร้อนกว่า
น่าร้อนเหมือนกัน อ่า
<laughs> ไม่แพ้ใครจริงๆความร้อนประเทศเราพี่โอ๊ต
โอเคอ่ะไหนๆก็วันนี้มีโอกาสนะครับได้มาอยู่ในงานของเราแล้วอยากให้บอกความรู้สึกหน่อยกับวันนี้ที่มาเห็นแฟนๆมารอในวันนี้รู้สึกยังไงกับงานในวันนี้บ้างครับ
มายืนอยู่
就是今天来参加我们的活动，对我们粉丝有什什么想说吗？有什么样的感觉？感觉这个活动怎么样？
我觉得是好多人啊，真的很多人。
รู้สึกว่าคนเยอะมาก
对啊，那但是这么多人还是很，空调都弄得很不错，我觉得这个活动场地就是很棒。对，然后大家都是 cos 的很可爱，
啊，我们今天看到很多呃粉丝都是 cosplay，然后就超可爱的，
大家都很 cos 的很棒。
而且很热情。然后大家因为我们第一次来嘛，所以就是有些人比较害羞这样。但其实我们是非常友善、非常 friendly 的，欢迎大家找我们聊天。
โอเค คือเขาก็รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยคอสเพลย์กันได้น่ารักมากๆเลย รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะ friendly มากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะมาครั้งแรกเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ว่าแฟนๆเนี่ยให้ความอบอุ่นเขามากๆเลย แต่ว่าเขาก็บอกว่าจริงๆ พวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยากคุยกับทุกคนนะ ไม่ต้องอาย ก็คือเข้ามาคุยกับเขาได้เลยค่ะ
น่ารักจังเลย
ก็คือวันนี้ทั้งสองท่านก็คือมีบูธอยู่ถูกไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ จะอยู่หลังด้านหลังนะคะหลังสุด
อ่าก็ยังไง
อ่า
เลยจะมี
ก็แวะไปพูดคุยกับ guest เราได้เนาะ
อยู่ด้านหลังฝั่งซ้ายมือของเราอยู่อ่ะนี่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 อยู่
ใช่ค่ะ ใช่
ฝั่ง
ด้านขวา
ใช่จะมี
นี้ฝั่งนี้อ่า
มือตรงนี้อ่
ป้าย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าโอเคอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวขอถามต่อเลยแล้วกันนะคะแล้วมาครั้งนี้เนี่ยแล้วทั้งสองท่านเนี่ยมี
า
plan ที่จะมาไทยอีกครั้งหนึ่งไหมเออมาเมื่อไหร่มาเนื่องในอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
因为这是第一次来嘛，然后他们就问啊，有没有计划再次来泰国呢？
哦，会想
会想会想，很想很想
哦，
เขาบอกว่าต้องมาแน่นอน
再来。
因为我在台湾就是有非常多 cosplay 的朋友，包括说上次来的七一罗跟尊，对，还是我们朋友。哦，我们下礼拜要一起去动物园。
อ๋อโอเค
然后，然后呃，因为我们这次来泰国嘛，那大家都会知道，想要知道我们来泰国觉得怎么样啊？他们就很希望说有机会的话，我可以，因为我每次都是会大家带大家出去玩，然后就带一群 coser 来泰国玩这样。
โอเค เขาก็แน่นอนว่าต้องมาแน่นอนเนาะ เพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้วเนาะที่มีเอ่อคุณชิโร่กับคุณยันโกะมาเนี่ยเขาก็รู้จักกันนะ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าอ่าเขาเขาจะต้องมีโอกาสได้แบบพาชิโร่กับยันโกะมาด้วยกันด้วย
อ๋อ
แล้วก็แบบถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากพาแฟนๆไปเที่ยวด้วยกันเลย ไปเที่ยวสวนสัตว์
โอ
อ๋
ด้วยกัน
้
อ
ฝาก ฝากไปถึงเจ้าของงานเลยนะคะ ช่วยจัดทริปย่อมๆของเหล่า guest กับแฟนคลับอ่า
อ่า ใช่ แล้วไปเที่ยวด้วยกันเลยเหมือน meeting
เดี๋ยวขออาสาเป็นคนนำทัวร์
อ้าว
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเที่ยวบางลำพูเลย
他就说要带你们去玩，
ไปด้วยไหม
去动物
ไป
ไป
园，
ด้วย
ด้วยไปด้วย
好棒，好棒！
一起去，他说一起去。
ไหนใครใครอยากไปกับสองท่านขอเสียงหน่อย
他们想和你们一起去。
但比起动物，我更喜欢你们。
เออ
โอ้
ไม่ต้องแปลเลยเนาะ
เขาบอกว่าถ้าเทียบกับเอ่อน้องสัตว์อะไรนะน้องสัตว์ในสวนสัตว์อ่ะเขาก็ชอบพวกคุณมากกว่า
โอ้
เออก็คือเดี๋ยวเราเรานึกภาพตามอันนี้ก็จะเป็นแม่ไก่ แล้วก็อันนี้เป็นเหล่าลูกเจี๊ยบที่แบบจิ๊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 บตามกันไปนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อ่ะคำถามข้อที่เก้าครับพี่เอม
อ่าโอเค แล้วทีเนี้ยอยากจะถามของทั้งสองคนเลยเนาะว่าในของคุณแอลมาเนี่ยชอบอะไรในตัวคุณ Yao แล้วก็คุณ Yao เนี่ยชอบอะไรในตัวของคุณแอลมา
โทษเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
你喜欢对方的哪些作品？
โทรศัพท์ต้องขึ้นแล้ววะ
<laughs>
ต้องเก็บ memory วะเออเก็บ moment moment
喜欢什么地方？
啊，什么什么地方哦？
对对对。
是你本人吗？
是问本人还是Misa？
还是Mister？
哦，本人吗？
哦，
น่ารัก
哦，很可爱
啊啊，怎么会啊？
，so cute，
โอ้ย
然后矮矮的，
น่ารักไง อ๋อตัวเล็กๆแบบ
哎，
น่ารักน่ารักเขา
อ่
ปุ๊กปิ๊กปุ๊ก
ชอบ
าปุ๊กปิ๊กอ่า
ปิ๊กอ่า
然后很傲娇。
嗯，
โอ้
没有傲娇。
ก็คือเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
那我喜欢小妖，呃，我怕你打我，不可以，不可以打我。
อ๋อเขาถามก่อนเขากลัวโดนตี
不要，你不要。
好好好，不可以打我，不可以打我。
啊，好，我不打了。
เขาคิดคำตอบก่อน
我觉得他很像，很像妈妈。
โอ๊ยบอกว่าเหมือนคุณแม่มาม้า
อ๋อ
น่ารักแล้วเพิ่มเติมนิดนึงครับอันนี้ปกติแล้วได้ได้ร่วมงานกันบ่อยไหมครับสองท่านนี้
อ่า
啊，就是经常一起出活动吗？去去做活动吗？
嗯。
嗯，算蛮长。
今今年因为之前因为疫情嘛，呃 COVID 十九嘛，然后呃就在台湾基基本上应该两年没出国了。
今年开始。就大家都被困住了。
然后今年因为对今年因为开始有活动了，所以我每个月都来出国，这样去各个地方当嘉宾这样。
อ๋อโอเคก็ช่วงเนี้ยค่ะจะค่อนข้างมีงานคู่ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าผ่านช่วงโควิดไปค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อในช่วงเดือนถัดๆมาเนี้ยค่ะน่าจะมีงานออกคู่กันค่อนข้างให้เห็นบ่อยๆ
อ่า ครับ อ่านะครับอ่าสุดท้ายครับพี่เอม
ได้เลยค่ะอ่ะ แล้วตอนนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับชาวไทยบ้างไหมอ่า
就是留给泰国粉丝一句话吧。
啊，我爱你们，我们下次再见。
อ่ะเหมือนจะแปลออกเนาะ
ก็คือเปลี่ยนเป็นแฟนคลับแล้ว
ไม่เป็นแล้วนะพิธีกร
也是
เอ้ยเป็นแล้ว
เธอเป็นแฟนคลับเรียบร้อย
ก็คือแบบ I love you นะ我爱你们就是แบบฉันรักพวกคุณอ่ะเป็นความหมาย
อ่า เอ๊ะ
啊，哦，你们都好可爱。
แฟนคลับด้วย น่ารักมากเลยเขาชมแฟน
ครับอ่ะอีกท่านหนึ่งครับผม
ค่ะใกล้ใกล้ชิด
带我吗？
呃，希望有机会大家下次一起出去玩，带我去动物园玩。
เขาบอกว่าจะต้องแบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันนะให้ได้เลยอย่างน้อยสักครั้งหนึ่ง
อ่า บอกเลยว่าเดี๋ยวรับอาสาพาทัวร์กิน
อ่า导游导游，他是带你去
บางลำพูบางลำพู very good
巴拉布，
บางลำพูเป็น
บางลำพู 是一个
巴拉
ย่านเป็นย่านอ๋อเป็น
地方。
啊
ย่าน
，OK。
เขาก็มาอ๋ออะไรนะครับเป็นตาย่านเหรอ <laughs> อ่ะไหนๆก็ช่วงสุดท้ายแล้วครับไหนๆก็อันนี้จากแขกรับเชิญของเราบอกความรู้สึกกับแฟนๆนะครับขอตัวแทนแฟนๆหนึ่งคนได้ไหม
อ่า เออ
เอออยากจะแบบ
他会选出一个粉丝
นี่ก็ได้นี่นี่นี่
来跟你讲。
อุกิมินิมอลเนี่ยมา
พูดจีนได้ปะ <laughs> พูดจีนได้ปะ
อุ กิอุกิมินิมอลเอามาลูก
โอเค อ่า
อ่ะอยากอยากจะบอกอะไรกับทั้งสองท่านอ่ะเป็นไทยเป็นภาษาไทยก็ได้หรือจะเป็นภาษาจีนก็ได้อ่ะ
害羞了，害羞，
มือสั่น ช่วยด้วย
手一直在抖。
ขอน้ำให้หนึ่งแก้ว
<laughs>
เออคือหนูชอบสองคนนี้มากค่ะ แต่ว่าการที่ได้เห็นสองคนนี้เขารักกัน ยิ่งทำให้หนูชอบเขามากกว่า
啊，他就是喜欢喜欢你们，本原来就是喜欢你们，但是更喜欢看你们两个人有爱，对对。
哦，那给他一个大爱心，一二三，耶！
เออเออ
啊，给。
ไปแล้ว แม่เอ๋ย อ่ะถูกใจไหมขอเสียงป้าปีหน่อยป้าปี
น่ารัก
น่ารักจังเลย
ใช่ น่ารักแล้วกันเขออาย
นะครับก็
เขออายโอ้น่ารัก
เผื่ออ้าย นะครับก็ยังไงก็อยากขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับที่มา
ใช่
就是谢谢你们来
เป็น
อ่ะ
参加我们粉丝。
ความพิเศษของเราในวันนี้นะครับอ๋อขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
โอเคครับขอเสียงกรี๊ดให้กับ Alma และ Yao
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายถ่ายภาพกับแฟนๆนะครับเดี๋ยวเป็นเซลฟี่ก็ได้ครับ
哦哦，OK OK。
อ่าได้เลย
อ่ะเดี๋ยวตากล้องเราใช่เลยครับพี่อ่า
ก็ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสามนะอ่ะทำไง mini heart หรือยังไงว่าไปพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม อ่ามีมีเคลื่อนไหวไหมครับพี่ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะคะอ่าโอเคขอบคุณมากนะครั
ค่ะขอบคุณคุณ
บ
ขอบคุณคุณ Yao และคุณ Alma มากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็ไปพบทั้งสองท่านที่บูธได้เนาะ
อ่าอยู่ตรงนี้นะคะที่บูธด้านหลัง
บูธอยู่ทางด้านโน้นนะคะ
อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวให้สองท่านลงไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ใช่ค่ะลงไปพักเหนื่อยก่อนเนาะ
thank you
โอเค จริง ๆ แล้วก็คือที่บูธก็คือยังไม่ได้พอ
拜拜拜拜
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
拜拜拜拜。
เดี๋ยวแวะไปหานะ เดี๋ยวแวะไปหา
ไม่อยากให้ไปเลย